สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ ตอนนี้ก็เด็กๆ ก็จะไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ FC แต่ก็ไม่ให้คนแก่ไปนะคะ เพราะว่าคนแก่พูดมากค่ะ FC ให้แต่เด็กๆ ไปเนาะ ก็เลยให้เขาไปสนุก เพราะว่าลูกพี่ก็จะบินวันอังคารนี้แล้วนะคะ FC ก็
เขาลองอัดกันเหมือนกันบ่
ก็จะอัดกันข้างหน้านะคะทุกคน แต่ถ้าขับเร็วอ่ะ ถ้าลมมันมาจากฝั่งนี้มันก็ไม่โดนนะ ถ้าเรานั่งติดกับไอ้นั่นอ่ะ เออ แต่ถ้าเวลารถจอดนี่แหละ มันจะเปียก เราเอาร่มใหญ่ไปไม่ได้เหรอ ร่มใหญ่แล้วก็กางหันหลังมาน่ะ เผื่อมันจะช่วยหน่อยเวลารถจอดอ่ะ มันหลายคนอยู่เด้นี่
สลับฟันปลา ผู้หนึ่งนั่ง ผู้หนึ่งถอย ผู้หนึ่งหน้า ผู้หนึ่งหลัง
โอ้โห
หนึ่ง สอง สาม สี่
เอาถึงแล้ว
ห้า โอ้โห ห้าคนนะนั่งข้างหลังนั่นน่ะ
ห้าคน ที่จริงสี่คนพอดี แต่ว่า
ก็
หาครับ หาครับ ไอ้วินัย
โอ้โห มันไม่ใช่ห้าเด้ มันหกคนเลยนั่นน่ะ โอ้โห อัดเข้าไปเลยนะคะ FC นะ ก็ โอ้โห มันอัดกันอย่างนี้นะ มันต้องเปลี่ยนรถคันใหม่แล้ว ใช่ มันต้องเอาไอ้ครอบครัวแล้วอย่างเงี้ย ต้องให้วินัทไปนั่ง ไปนั่งกันไม่ได้นะคะ FC มันหลายคนนะคะ FC นั่งไอ้หันหัวมาทางนี้ ใช่ ต้องเอาเบาะไปให้น้องนั่ง มันจะได้ไม่เจ็บดาก ไม่ได้นะคะ FC โอ้ ขับกันดีๆ หน่อยเด้อ ฝนก็ตกนะคะทุกคน แต่ก็ถ้าไปเที่ยวน้ำตกมันก็ต้องไปเที่ยวหน้าฝนเนาะ ถ้าไปหน้าแล้งมันก็ไม่มีน้ำอยู่ดีเนาะ มันก็ต้องไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ต้องไปเที่ยวหน้าฝน โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ บาย